วันนี้เทพรจรลุงเทาพาผมมาที่ริมแมน่น้ำเนรมิตรสถานที่แห่งนี้มีไม้ดอกไม้ใบต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนานาเป็นสวนที่สวยงามที่สุดกำลังเป็นที่นิยมอปไร้ี่มีอยู่มากมายเหลือเกินเราก็ไปดูว่ามีแห่งไหนบ้างที่สมควรที่จะนำออกมา ให้ได้เห็นกันเพื่อได้เห็นรีสอร์ตต่างๆนานาและสภาพภูมิประเทศนักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะได้เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยเหมือนอย่างเดิมนะครับแต่ก็มีสถานที่พักอีกอย่างหนึ่งเป็นสถานที่พักที่ไม่เหมือนกับโรงแรมใหญ่ๆเป็นเหมือนที่พักแบบส่วนตัว ดูแลกันอย่างใกล้ชิดแบบนั้นเราเรียกกันว่ารีสอร์ทรีสอร์ทนี้จะสูงกว่าโฮมสเตย์หน่อยหนึ่งโฮมสเตย์นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นก็เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์พอสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งมีครอบครัวแล้วมีงานการทำเป็นล่ำเป็นสาร มีเงินทองที่จะพอใช้ใจ่ายในการท่องเที่ยวได้ก็มักจะมาหาสถานที่ท่องเที่ยวหาสถานที่พักที่ไม่แพงจนเกินไปนั่นก็คือพวกรีสอร์ทซึ่งในบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งนั่งใกล้ๆอยู่กับผมด่สวัสดีครับมีรีสอร์ทชั้นดีๆหลายแห่ง อย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นรีสอร์แทแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ริมแม่น้ำสวยงามมากแล้วตอนหลังนี่เรามาเริ่มมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่คือแรกๆผมก็ปลูกเป็นบ้านหลังหนึ่ง<ช>เป็นบ้านและ,ะยิ่งผ้าทิ่ตกนะีสวยมากะจะเห็นผ้าทิ่ตกรับเขาเลยกนะันนี้แอนอกจากมีเรือน ที่เป็นกระท่อมปีกไม้ครับสามห้องนอนไหมสามห้องนอนครับแล้วก็มีเรือนพ้านไทยสามห้องนอนเหมือนกันแล้วก็มีที่ตรงนี้สิบสองห้องสิบสองห้องรวมทั้งหมดก็ประมาณสิบแปดห้องสิบแปดห้องแล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ยคนที่จะมาเที่ยวเนี่ยตอนนี้เป็นสภาพอากาศที่น่าไปเที่ยวครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็มีการบริการที่ดี ก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เอาเงินมาใช้ในเมืองไทยจะทำให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองเหมือนอย่างแต่ก่อนครับท่านก็ได้ฟังมาจนจบแล้วผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับเีครับ มันจะมีต้นไม้สูงต้นไม้ที่เตี้ยลงมาแล้วก็เป็นไม้ที่อยู่ใต้กุ้มแล้วก็มีเลื้อยพันธุ์นะครับเราก็มาทำนะงนั้นเนี่ยข้างบนเป็นสตอนะครับตรงกลางก็เป็นลองกองเป็นเนาะเป็นมะไฟนะครับเป็นมังคุดแล้วข้างล่างเลงอีกทีก็จะปลูกเป็นเฮลิโคนียไม้ดอกที่เราเห็นอยู่ในในในบ้านนะครับไอ้เนี่ยเขาเรียกเฮลิโคนียนะแต่คนอาจจะเข้าใจผิดว่าเบิร์ดเบิร์ดเนี่ยเป็นไม้เมืองหนาวนะครับถ้าสวยที่สุดอยู่ที่ดอยอ่างหางนะส่วนเฮลิโคนียเนี่ยเป็นไม้เมืองร้อน ธรรมชาติที่จะเกิดอยู่ในซาวดปบริสิกนะครับแล้วมันจะสวยมากๆที่นี่ไรเมืองไทยนะปลูกได้สวยมากที่นี่เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ทะเลเราห่างทะเลแค่สามสิบเมตร ฝากครับเอาไว้ฝากไปในแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฝากฟ้าให้แสงสุกใสได้เป็นเสมือนดวงตาคอยส่องมองเธอด้วยแววตาแห่งความพักดี เก็บฟ้ามาสานทับทอด้วยรักละมุนคอยห่มให้เธอได้อบอุ่นก่อนนอนคืนนี้ให้เสียงใบไม้ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรีคอยกล่อมให้เธอฝันดีดีให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดินให้เธอได้พักพิงพิงและนอนหลับไหลเก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาไหลเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไวร้รวมกัน เก็บฟ้ามาสานทับทอด้วยรักละมุนคอยห่มให้เธอได้หุ่นอุ่นก่อนนอนคืนนี้ให้เสียงใบไม้ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรีคอยกล่อมให้เธอฝันดีดีให้เธอคล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาไหลเก็บหยากน้ำค้างกลางไทยมาครองใจเราไว้รวมกันก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรงไกลยังอยู่